ของสหายเลิศของพระเจ้านะคะ พระเจ้าทรงหยิบยื่นความใกล้ชิดสนิทสนมให้พวกเขา แต่พวกเขาเองเลือกที่จะไม่รับ พระคัมภีร์ตอนนี้กำลังพูดถึงอะไรนะคะ การพูด ถึง การกระพือไฟในใจ การเพิ่มพูนความปรารถนาที่จะแสวงหาพระเจ้า ผู้เดียวที่รักเราอย่างมาก พระเจ้าแสวงหาเราแต่ละคนเสมอนะคะ ทุกยุคทุกสมัย แต่ความจริงก็คือว่าอย่างไรก็ตามพระเจ้าองค์นี้ ผู้ซึ่งควรค่าที่เราจะติดตาม ไม่ได้เป็นของง่ายๆ พระเจ้าเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ทรงบริสุทธิ์ และคู่ควรแก่การสรรเสริญ ดังนั้นเราจึงไม่สามารถพูดถึงการเข้าไปใกล้พระองค์ได้ โดยไม่พูดถึงประเด็นที่เกี่ยวกับความยำเกรงอย่างบริสุทธิ์ค่ะ ที่แยกคำคำนี้นะคะ คำสอนที่เป็นมิตรกับผู้แสวงหา กับการพูดความจริงมักจะแยกทางกัน เราพบเรื่องแบบนี้ได้ในหลายกลุ่มหลายคณะนิกาย พวกเขาพูดถึงพระเจ้าผู้รอคอยและต้องการจะอวยพรมนุษย์ แต่หลายครั้งก็มักจะไม่พูดถึงความบริสุทธิ์ของพระเจ้า บางครั้งพวกเขาก็ทำแบบนี้ด้วยเจตนาที่ดี เช่น บางคนที่อาจจะได้เห็นหรือมีประสบการณ์กับ โศกนาฏกรรมของกลุ่มกฎเกณฑ์นิยม ในขณะที่บางคน ต้องแค่ให้ตัวเองเป็นเห็นผู้อื่นรับความรักและการเอาใจใส่ แต่ก็น่าเศร้าที่บางครั้ง คำเทศบางคำเทศที่ไม่สมบูรณ์ ก็ถูกเทศนาอย่างตั้งใจ จนสร้างผลลัพธ์อันน่าเลวร้ายยิ่งกว่า บรรดาคนที่หนีจาก อุ้งมือของกฎเกณฑ์นิยมและเทศนาถึงเพียงแต่พระเจ้าผู้เปี่ยมไปด้วยความรักและความเข้าใจ ผู้ซึ่งชดเชย ความชั่วความอาธรรม และการอยู่ในโลก ของเรา ล้วนแล้วแต่มีแรงจูงใจและวิธีการที่มันขัดแย้งมันย้อนแย้ง คำเทศนาของพวกเขา ไม่ได้ถูกดึงออกมาจากการที่ได้เข้าไปอยู่ต่อหน้าการทรงสถิตของพระเจ้าเพื่อฟังถ้อยคำของพระองค์ด้วยตนเอง เพราะหากทำแบบนั้นพวกเขาก็จะตระหนักว่า ไม่มีทางอื่นอีกเลยที่เราจะเข้าหาพระเจ้า เว้นแต่ด้วยวิถีทาง ที่อยู่ในกรอบของความรักและความยำเกรงอันบริสุทธิ์ค่ะ ถ้อยคำเหล่านี้ สอนถึงพระเจ้าง่ายๆแต่ว่าละเลยเป้าหมายที่เรื่องนี้พยายามจะบรรลุ การละทิ้งความยำเกรงพระเจ้ามันก็เท่ากับ ปิดประตู การทรงสถิตของพระเจ้าจากมนุษย์เหมือนกันนะคะ พระเจ้านั้นน่าครั่นคราม มีความจริงที่ดำรงเป็นนิรันดร์ไม่เคยเปลี่ยน เกี่ยวกับผู้ที่อยู่ต่อหน้าการทรงสถิตของพระเจ้า ซึ่งถูกสรุปเอาไว้ในพระคัมภีร์ข้อนี้ค่ะ สดุดีบทที่ 89 ข้อ 7 พระเจ้าทรงเป็นที่ยำเกรงอย่างยิ่ง ในที่ประชุมของผู้บริสุทธิ์ พระองค์ต้องเป็นที่น่าครั่นครามเกรงขาม โดยบรรดาผู้ที่อยู่ล้อมรอบพระองค์ทั้งหมด ให้เราลองดูนะคะ ส่วนที่สองของข้อคัมภีร์ตอนนี้นะคะ พระเจ้าต้องเป็นที่น่าครั่นครามเกรงขาม โดยบรรดาผู้ที่อยู่ล้อมรอบพระองค์ทั้งหมด นี่คือความจริงที่ถาวร คือ ท่านจะไม่มีทางได้เห็นพระเจ้า ทรงสำแดง ทรงเปิดเผย การทรงสถิตของพระองค์ ท่ามกลางบรรยากาศแวดล้อมที่ไม่ยำเกรงพระเจ้าค่ะ จะไม่เห็นเลย ถ้าบรรยากาศตรงนั้น ไม่ครั่นคราม ไม่ยำเกรงพระองค์ พระเจ้าจะไม่เข้ามาใกล้ หรือประทับอยู่ในสภาพแวดล้อมที่พระองค์ไม่ได้ถูกยกย่องหรือให้เกียรติ ให้ค่า ให้ความเคารพ ไม่ว่านักร้องคนนั้น หรือการนมัสการคนนั้น วันนั้นจะยอดเยี่ยมขนาดไหน ไม่ว่าคำเทศนั้นหรือคำสอนนั้นจะดีเลิศประเสริฐเพียงใด หรือคำอธิษฐานจะเป็นไปตามข้อพระคัมภีร์เพียงใด แต่หากพระเจ้าไม่ถูก ยกย่องอย่างน่าครั่นครามยำเกรง พระเจ้าจะไม่มาเข้าใกล้ เพื่อจะสำแดงพระองค์เอง นี่ก็ไม่แตกต่างไปจากเรื่องของเอลีและลูกชายของเขา ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้ไปในที่ประชุมหลายที่ที่มีผู้เชื่อหลายร้อยพันคนรวมตัวกัน แล้วก็หลายครั้งเลย นับครั้งไม่ถ้วนที่มันน่าเศร้ามาก คือ เงียบมาก แห้งมาก ไม่มีวี่แววของการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ที่นั่นเลย เหตุผลก็คือ เพราะว่าเขาขาดความยำเกรงพระเจ้า ในหมู่ผู้คนเหล่านั้นที่รวมตัวกันที่นั่น หรือแม้กระทั่งในหมู่ผู้นำเองก็ตาม ที่นมัสการนั้นอาจจะยอดเยี่ยม มีการเต้นรำ มีการโบกธง นักร้อง นักดนตรีก็เปี่ยมด้วยความสามารถ การนมัสการก็ทันสมัย แถมใช้สื่อต่างๆได้อย่างน่าสนใจ การประชุมนั้น ทั้งดูน่าสร้างสรรค์ และอาจจะดูสนุกสนาน ผู้คนได้รับการต้อนรับด้วยอารมณ์ขัน และด้วยหัวข้อที่น่าสนใจ แต่กลับมีบางอย่างที่มันขาดหายไปคือ บรรยากาศที่นั่นปราศจากการทรงสถิตของพระเจ้า ข้อเท็จจริงที่น่าสะเทือนใจก็คือ ผู้ร่วมงานส่วนใหญ่ ไม่ทราบว่าบรรยากาศที่นั่นมันว่างเปล่าเพียงใด ข้าพเจ้าขอแทรกก่อนว่า วิธีการสร้างสรรค์ในการสื่อสารนั้นสดใหม่ และไม่ได้ขัดขวางการเปิดเผยถึงการสถิตของพระเจ้าเลย ข้าพเจ้าเองก็เคยอยู่ในสถานที่มันแบบทันสมัยล้ำสมัย แบบนี้ พร้อมกับมีความสุขด้วยกับการทรงสถิตของพระเจ้าไปด้วยเหมือนกัน การทรงสถิตของพระเจ้าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร หรือการมีอยู่หรือไม่มีเทคโนโลยีค่ะแต่เป็นการสะท้อนถึงสภาพจิตใจ ในสถานการณ์เช่นนี้พระเจ้าทรงนำข้าพเจ้าให้แบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อฟัง และการยำเกรงพระเจ้า แต่ละครั้งที่มีการเรียกให้กลับใจใหม่ ข้าพเจ้าได้เห็นการตอบสนองอย่างมาก บางครั้งก็รวมถึงบรรดาผู้นำเองด้วย เกือบทุกครั้งก่อนที่จะมีการอธิษฐาน การทรงสถิต อันเปิดเผยของพระเจ้าก็ปรากฏขึ้นและผู้คนก็เริ่ม ร้องห่มร้องไห้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ก็เพราะว่าพระเจ้าสำแดงพระองค์ไงคะ พระเจ้าเข้ามาใกล้คนเหล่านั้นที่พระองค์ทรงรักเพราะว่าเขา รักเคารพและให้เกียรติพระองค์และยำเกรงพระองค์ นะคะด้วยเหตุนี้ยากอบบอกว่าจงเข้ามาใกล้พระเจ้าและพระองค์จะเสด็จมาใกล้ท่านคนบาปทั้งหลายเอ๋ยจงล้างมือให้สะอาดคนสองใจจงชำระมือให้บริสุทธิ์นะคะจงชำระใจให้บริสุทธิ์ค่ะในยากอบบทที่4ข้อ8ถึง9ฉะนั้นวันนี้พี่น้องคะ ท่าน อาจจะคิดว่ายากอบกำลังกล่าวถึงคนที่ยังไม่ได้รับความรอดแต่เรามักจะกล่าวถึงคนที่ยังไม่บังเกิดใหม่ว่าเป็นคนบาป เพราะว่าในงานเขียนของยากอบเราพบว่า15ครั้งเลยค่ะ กล่าวถึงผู้ฟังที่เป็นพี่น้องในโบสถ์นี่แหละ ซึ่งหมายถึงคนที่บังเกิดใหม่แล้ว คนบาปเนี่ยในภาษากรีกนะคะ ฮามาโทลอส นะ บอกว่าความหมายตามอักษรของคำนี้ก็คือคนที่พลาดไปจากเป้าหมายคำนี้เหมาะมากแล้วนะคะที่จะใช้กับบุคคลที่ยังไม่ได้รับความรอดแต่ก็ใช้ในการกล่าวถึงคริสเตียนด้วยนะคะ ในบริบทตรงนี้จะหมายถึงผู้เชื่อที่มีความคิดที่พลาดไปจากเป้าหมาย ซึ่งจะก่อให้เกิดการกระทำหรือพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องแบบซ้ำแล้วซ้ำอีก ยากอบบอกว่าคนสองใจ จงชำระใจให้บริสุทธิ์เขาได้บอกเราว่าสาเหตุที่ผู้เชื่อพลาดไปจากเป้าหมายคืออะไรก็บาปไงคะ เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะเราต้องเข้าใจว่าความยำเกรงพระเจ้า เริ่มต้นที่ใจ แล้วก็แสดงออกมาให้เห็นผ่านการกระทำภายนอกของเราด้วยมันจะไม่ขัดแย้งกันค่ะ ฉะนั้นเขาจะบอกว่าเข้ามาใกล้ๆ ประชาชนเหล่านี้เข้ามาใกล้เราแค่ปาก ปากของเขายกย่องเราแต่ใจของเขาห่างไกลจากเราเขานมัสการเราตามกฎเกณฑ์ที่มนุษย์สอนมาเท่านั้นอิสยาห์29ข้อ13การมาเข้าใกล้พระเจ้าเริ่มต้นจากไหนเริ่มต้นจากใจที่ยำเกรงและรักพระองค์ยิ่งกว่าใครและสิ่งใดในโลกนี้ค่ะ นี่ไม่ใช่เพียงแค่การกระทำภายนอกแต่เป็นแรงจูงใจ จากภายในทั้งนั้น เพื่อจะเริ่มต้นนิยามหนึ่งว่ายำเกรงพระเจ้าเราต้องเริ่มที่การกล่าวถึงทัศนคติในใจก่อนนะคะ วันนี้ให้เราเริ่มต้นค่ะ การยำเกรงพระเจ้านั้นคือการให้เกียรติให้คุณค่ายกย่องพระองค์อย่างสูงสุด รวมทั้งเคารพ ยืนอย่างเคารพยืนอย่างยำเกรงและเกรงกลัวพระเจ้า หรือเป็นการตัวสั่นได้ให้เกียรติสูงสุดต่อพระองค์ต่อการสถิตของพระองค์ต่อพระบัญชารวมถึงน้ำพระทัยของพระองค์และนี่ก็คือการเริ่มต้นค่ะขอพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ